โอ้โห โอ้โห มาไหลมาไหลมา มาจะหยุดที่เท่าไหร่ โอ้โห ดอกนี้18,001 เอ้ย18,012 บาทกันไปเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ๊หลวยพารวยอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะเจ๊หลวยพารวยนะคะจะพามาเล่นเกมนะคะ มหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเกมมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตจะแจกเท่าไหร่ จะบวกเท่าไหร่ จะพา บวกเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นค่ายของ PG เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์การจ่ายเงินต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวคูณนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟีเจอร์การหมุนฟรีนะคะ มาเรามาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าจะบวกเท่าไหร่นะคะ วันนี้มีทุนมา 3,000 บาทนะคะ ขอเบ็ด 120 แล้วกันนะคะ 50 หมุนมาเริ่มเลยจ้า มาดอกนี้เป็นไง ยังไม่ได้ยังไม่โดนนะ ดอกนี้ไข่มา นี่หัวหอมมานะ มา ดอกนี้มาเน้นๆเลยนะ นี่ชีสมานะ แอปเปิลมา คูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่ คูณ 13 กันไปเลยจ้า รางวัลก้อนโตมาเลยนะ โอ้โห มาปุ๊บก็รางวัลก้อนโตนะ ไหลดีนะเว็บนี้นะว่าไม่ได้นะ มาไหลมาไหลมานะ ไหลไม่หยุดนะ ไหลดีนะเว็บนี้นะ เล่นเว็บไหนแล้วไม่แตกไม่แจกไม่ปังแบบนี้นะ ลองมาเล่นเว็บนี้ดูนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ไหลดีมากเลยนะ มันเอาเรื่องนะ 8,000 ก็ไม่หยุด 9,000 จะหยุดที่เท่าไหร่ ดอกนี้เข้าไปนะคะ 13,182 บาท โอ้โห เกินปุยมุย เกินปุยมุย โอ้โห ปังจริงนะเว็บนี้ โอ้โห นี่มา กล้วยมา มันเอาเรื่องนะ เว็บ ดอกนี้เน้นๆเลยนะ เว็บนี้มันไหลดีนะ ปังปุริเยนะ นี่คูณ 9 ไปเลย มา ไหลมาไหลมาไหลมานะ โอ้โห ปังปุริเยขนาดนี้ เอาอะไรมาต้าน โอ้โห ปัง ปังไม่ไหวนะ เว็บนี้นะ โอ้โห ปังปุริเยนะ เล่นเว็บอื่นแล้วไม่ไหลไม่แตกไม่แจก ลองมาเล่นเว็บนี้ดูนะ ลองเปิดใจดูนะ ไม่ลองไม่รู้นะ โอ้โห อยากจะบอกว่ามันเต็มคาราเบลมากเลยนะ เว็บนี้นะ มาไหลมาไหลมาไหลมาโอ้โห12,420 บาทกันไปเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหมา แต่ละดอกนะจุกๆทั้งนั้นเลยโอ้โหมา เป็นไง ยังไม่ได้ยังไม่โดนนี่ไข่มา ขนมปังมา น่องไก่มา องุ่นมา ชีสมา นี่54นี่นมมา หัวหอมมา มา คูณเท่าไหร่ คูณ14มา ปังปุริเยไม่ไหวนะโอ้โหนะ ไม่ตามไม่ถือว่าพลาดกันเลยนะคะคุณผู้ชม โอ้โหหาได้ที่ไหนเว็บดีๆแบบนี้ มาไหลมาไหลมาโอ้โห 6,000 ก็ไม่หยุดนะ 6,000 ก็ไม่หยุดนะ มาไหลมาไหลมาโอ้โหโอ้โหมันไม่หยุดมันไหลไม่หยุดโอ้โหปังไม่ไหวนะแม่นะ โอ้โห 13,524 บาทไปเลยจ้าดอกนี้โอ้โหปังไม่ไหว มาไหลมา โอ้โหมันไหลลื่นดีนะกับช่วงเวลาดึกๆแบบนี้นะ มาโอ้โหมาแต่ละดอกนะ เป็นไงกล้วยกับชีสมา มา ขนมปังกับน้องไก่ กล้วยมา คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ นี่คูณ17ไปเลยมา โอ้โหโอ้โห อย่าได้แผ่วอย่าได้แผ่วไหลมาไหลมา ไหลปุยลุยไปไหลปุยลุยไปโอ้โห มันเกินต้านนะเวฟนี้โอ้โห 6,000ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดมาไหลมาลูกไหลมาโอ้โหตายแล้ว อะไรจะขนาดนั้น ถ้าไม่ตามไม่ถือว่าพลาดกันเลยนะเล่นเวฟอื่นแล้วไม่แตกมาเล่นเวฟนี้โอ้โหดอกนี้เข้าไปนะ 16,422 บาทกันไปเลยจ้าโอ้โห แต่ละดอกหนักๆทั้งนั้นมา นี่เป็นไง นี่องุ่นมา นี่กุ้งมา ไข่มา หัวหอมมานี่ นี่กล้วยกับชีส นี่น้องไก่ นมมา อันไหนมาอีกมาคูณเท่าไหร่มา นี่คูณ14เอาไปให้สุดเอาไปให้สุด แล้วหยุดอยู่ที่ว่าได้เท่าไหร่โอ้โหเต็มคาราเบลเลยนะเวฟนี้มันเอาเรื่องนะ โอ้โหไม่ตามไม่ถือว่าพลาดกันเลยนะ แต่ละดอกมีแต่จุกๆเน้นๆกันทั้งนั้นเลย โอ้โหมาไหลมาไหลมานะ ปังไม่ไหวโอ้มา มาไหลมาไหลมา โอ้โหโอ้โหไม่หยุดไม่หยุด14,484 บาทโอ้โห เกินปุยมุยเกินปุยมุย ปังไม่ไหวนะโอ้โหแต่ละดอกเน้นๆจุกๆโอ้ เกินต้านนะ นี่มาเป็นไง นี่ นี่ เป็นไงเป็นไง มา คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ โอ้โหดอกนี้คูณ19ไปเลยจ้า โอ้โหปังไม่ไหวนะ ไม่ตามไม่ถือว่าพลาดกันเลยนะ โอ้โหมาไหลมาไหลมานะ โอ้โหจะหยุดที่เท่าไหร่มาลุ้นกันนะ ดอกนี้มันจะหยุดกันที่เท่าไหร่ โอ้โหเกินปุยมุยเกินปุยมุย โอ้โหโอ้โหมาไหลมาไหลมา มาจะหยุดที่เท่าไหร่ โอ้โหดอกนี้18,001 18,012 บาทกันไปเลยนะ โอ้โหปังไม่ไหวนะ โอ้โหสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเจ๊หลวยพารวยก็มาเล่นเป็นแนวทางไว้ให้ดูเพียงเท่านี้นะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะอยากเล่นอยากตามนะคะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะส่วนเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า